ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่การปรับสมดุลเซิร์ฟไทยนะคะ ว่ามีตัวไหน buff nerf กันบ้างตัวแรกเลยนั่นก็คือพี่เพนของเรา ในส่วนพี่เพนจะโดน nerf นิดเดียวนะคะ ซึ่งเป็น skill ติดตัว damage เวทจาก 240 ถึง 450 บวก 0.4 AP ปรับใหม่เป็น 215 ถึง 220เฮ้ยไม่ใช่ 425 บวก 0.4 AP ในส่วนของน้องคีราของเราโดน nerf 2 skill นะคะ skill 2 จาก cooldown 8 วินาทีปรับใหม่เป็น 10 ถึง 8 วินาทีนะคะ ส่วน skill ที่ 3 เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่จาก 40%ปรับใหม่เป็นเหลือเพียงแค่ 30%นะคะ ก็พูดง่ายๆว่าคีราของเรา cooldown จะเยอะขึ้นแล้วก็วิ่งช้าลง ในส่วนของเวเรสนะคะ จะโดน buff พื้นฐานพลังชีวิตนะคะ เพิ่มขึ้นจาก 3,785 นะคะ ปรับใหม่เป็น 8,720 นะคะ ปรับใหม่แล้วก็เป็น 3,785 ถึง 9,035 แล้วก็เกราะนะคะจาก 145 ถึง 521 ปรับใหม่เป็น 145 ถึง 551 ในส่วนของลาวิลนะคะ ก็โดน buff เช่นเดียวกันนะคะ skill 1ความเสียหายทางกายภาพเพิ่มขึ้นนะคะ จาก 170 ถึง 400 นะคะ บวก 0.5 AD ปรับใหม่เป็น 200 ถึง 450 บวก 0.5 AD ก็เรียกได้ว่า skill 1ของพี่ราวิลของเราน่ะ มันจะแรงขึ้นนิดนึง ส่วนนาตยาของเรานะคะ เพิ่ม passive ใหม่นะคะ การใช้ skill หากโดนศัตรู creep ป่า creep lane นะคะ จะเพิ่มความเร็ว 2%ต่อ stack สูงสุด 20%เป็นเวลา 3 วินาที การโจมตีโดนหลายเป้าหมายพร้อมกันจะรับเป็น 1 stack เท่านั้น เอาดีๆ คือนาตยาตอนนี้เป็นยาย speed ละจริง วิ่งทั่ว map จบ ส่วนตัวสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของโจ๊กเกอร์ค่ะ โดน buff นิดเดียวนะคะ ในส่วนของโจ๊กเกอร์ ความเสียหายกายภาพ skill ที่ 1 นะคะ จาก 320 ถึง 770 บวก 0.1 AD นะคะปรับใหม่เป็น 320 ถึง 770 บวก 0.12 AD นะคะ ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 0.02 นะคะ AD ประมาณนั้น โอเคค่ะสำหรับการปรับเข้าเซิร์ฟไทยนะก็จะมีลักษณะประมาณนี้แล้วเพื่อนๆล่ะ ชอบกันไหมหรือเปล่าหรือว่า main ของเพื่อนๆนะคะโดนปรับบ้างหรือเปล่าก็คอมเมนต์บอกกันได้